สวัสดีค่ะ พี่เฟียสจากซีซิตี้นะคะ สิ่งที่ได้จากรายการมานาจารย์ใหญ่ทุกเช้าเลยคือข้อพระคัมภีร์ เฟียสได้เรียนรู้ข้อพระคัมภีร์มากขึ้น เพราะเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ ก็เลยใช้วิธีการฟังรายการมานาจารย์ใหญ่ฟังแล้วก็จดๆลงในสมุดว่าวันนี้เราได้อะไรจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ ได้สิ่งที่เราได้มีอะไรบ้าง อะไรที่อาจารย์ใหญ่สอนก็จดไว้ มันจะเป็นการที่เราได้ใช้ในการดำรงชีวิตของเราด้วย เราได้ติดสนิทอยู่กับพระเจ้า เราได้เติบโต อาหารในฝ่ายวิญญาณด้วย แล้วก็จะได้หลักการของการเฝ้าเดี่ยวก็จะดีขึ้น เพราะเฟียไม่ค่อยเฝ้าเดี่ยวไม่ค่อยเป็น ไม่เข้าใจหลักการ เธอได้มาฟัง ได้มาเรียน เราก็รู้วิธีการที่เราจะทำในการเฝ้าเดี่ยว ในการปฏิบัติ แล้วก็ได้การอธิษฐานตอนท้ายรายการที่อาจารย์ใหญ่ได้อธิษฐานเผื่อ เราก็ได้อธิษฐานตาม เราก็ได้ฝึก เราได้รู้ว่าหลักอ๋ออธิษฐานแบบนี้นะ ถึงจะดีอธิษฐานด้วยใจร้อนรนนะ อธิษฐานด้วยการทุ่มเท อธิษฐานด้วยความจริงใจ อธิษฐานเผื่อพี่น้องของเรานะ เราได้เรียนรู้สิ่งนี้ เราก็ได้เติบโตไปเรื่อยๆ มันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากในชีวิตประจำวันของเราแต่ละวัน เราได้ฟังทุกเช้าอ่ะ เราได้นำไปใช้ในทุกๆวันอ่ะ เรารู้สึกว่าวันนั้นเราก็ราบรื่น เรามีสันติสุขมาก เรามีความสุขมาก ก็หนุนใจพี่น้องนะคะ อยากให้เสียสละเวลานิดนึง แต่ชีวิตคุณมีค่าอย่างมากมายในการดำรงชีวิตของคุณแต่ละวัน
สวัสดีค่ะ ชื่อดวงเดือนศิริวงศ์นะคะ อยู่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์ป่าตองค่ะ คือตัวของพี่เดือนเองเนี่ยเคยเป็นพยานเกี่ยวกับ โรคเม็ดเลือดขาวนะคะเราไปหาหมอทีนึงต้องกินยาจากโรงพยาบาลรามาธิบดี และมีอยู่วันหนึ่งเกิดเอฟเฟกต์เกี่ยวกับ ยาแล้วก็ไปฉีดวัคซีนแอคต้า แล้วเกิดวัคซีนแอคต้าเนี่ยแพ้วัคซีนแล้วก็ยามันทำให้เกิดการไหม้ที่สีข้างเป็นรอยไหม้และเป็นตุ่มน้ำพองเป็นตุ่มน้ำพองขึ้นมาแล้วมันมีอาการปวดแสบปวดร้อน ข้าพเจ้าก็ไม่รู้จะทำไงแล้วก็ทรมานก็เลยเปิดมานาจารย์ใหญ่ขึ้นมาดู มานาจารย์ใหญ่ดูท่านอาจารย์ใหญ่เทศแล้วก็ฟังจนถึงช่วงที่ว่าท่านอาจารย์ใหญ่นั้นอธิษฐานรักษาโรคข้าพเจ้าก็วางมือกับตัวข้าพเจ้าเองแบบนี้ตอน2 ทุ่มเพราะว่าตอนนั้นมีอาการปวดแสบปวดร้อนจนนอนไม่หลับเพราะว่าฤทธิ์จากวัคซีนแอคต้าที่มีอาการแพ้ก็ขอบคุณพระเจ้านะพออธิษฐานด้วยความเชื่อก็ทำให้ อาการนั้นก็เริ่มเบาพอข้าพเจ้าก็หลับบอกพระเจ้าว่าขอพระเจ้ารักษาลูกนะผ่านมานาจารย์ใหญ่เพื่อให้ ไอ้แผลข้างๆของลูกเนี่ยจะไม่มีอาการไหม้แล้วก็แพ้มากขึ้นแล้วข้าพเจ้าก็หลับไปตื่นเช้ามาอาการแผลที่ไหม้ข้างๆน่ะเป็นตุ่มน้ำพองมันก็แห้งไปข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับรายการมานาจารย์ใหญ่เพราะว่าข้าพเจ้าดูตั้งแต่ครั้งแรกตอนนั้นข้าพเจ้าตื่นเต้นมากในการดูมานาจารย์ใหญ่เพราะว่าจะมีพี่น้องเข้ามาดูแล้วก็จะมีการกดสติกเกอร์น่ารักน่ารักขอบคุณยินดีรูปหัวใจ อาเมนพระเจ้าอวยพรคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยรักนะคิดถึงนะอะไรเงี้ยทำให้ข้าพเจ้าตื่นเต้นและข้าพเจ้าชอบดูมานาจารย์ใหญ่ถึงแม้ว่าบางครั้งข้าพเจ้าต้องทำงานไม่มีเวลาดูช่วง9 โมงเช้าแต่ข้าพเจ้าก็จะเปิดดูตอน6 โมงเย็นหรือไม่ก็2 ทุ่มเลิกงานข้าพเจ้าก็จะมาเกิดดูประจำแล้วก็อธิษฐานถึงแม้ตัวข้าพเจ้าจะไม่ได้เป็นอะไรแต่ก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องอธิษฐานข้าพเจ้าเคยปวดหัวมากเรื่องงานเรื่องอะไรมันรุมเร้าข้าพเจ้าก็วางมือโอ้ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูพระอาจารย์ใหญ่ก็เทศไปแล้วรักษาข้าพเจ้าก็วางมือตามไปก็ขอบคุณพระเจ้า และพี่น้องทุกคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยท่านไม่ได้อยากเอ่ยชื่อหรือบอกท่านพิมพ์นะคะพี่น้องพิมพ์ลงไปในมานาจารย์ใหญ่ว่าท่านป่วยเป็นโรคอะไรท่านต้องการให้พี่น้องอธิษฐานเกี่ยวกับท่านเรื่องอะไรข้าพเจ้าเขียนค่ะพิมพ์ลงไปเลยไขมันในเม็ดเลือดสูงบ้างปวดหัวบ้างความดันบ้างพี่น้องก็อธิษฐานให้ก็ขอบคุณพระเจ้าและก็เป็นจริงและหายจริงๆพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าเรามีจริงขอพี่น้องอธิษฐานด้วยความเชื่อและดูมานาจารย์ใหญ่ด้วยความเชื่ออาเมนค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่โสภานะคะ ก็เมื่อก่อนแม่โสภาก็เคยเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็รักษาหายแล้ว 10 ปีแล้ว ก็มาเจอก้อนเนื้อค่ะเต้านมข้างซ้ายอีก ก็มีความกังวลว่ามะเร็งจะกลับมาอีกไหม กังวลว่าต้องไปเริ่มรักษาใหม่ก็คือการให้คีโม กลัวว่าร่างกายแม่จะไม่ไหวแล้วไง ให้คีโมเราก็รู้แต่ละครั้ง เพราะว่าเราให้ไปสี่แม่ให้ไป4 ครั้ง แล้วก็มันก็รู้สึกว่าแย่นะ เพราะอายุเยอะมาก 10 ปีแล้วที่เป็นมา แล้วก็ตอนนี้มันก็อายุไม่เหมือนเมื่อก่อน ก็คิดว่ามีความกังวลเยอะเลยแหละว่า แล้วก็มีความวุ่นวายของโรงพยาบาลที่ศิโรจน์ก็รักษาไม่ได้ มันต้องใช้หมอถึง2 คน ส่งไปโรงพยาบาลกรุงเทพก็ไม่ได้ ต้องใช้หมอถึง2 คน แล้วก็พอดีได้มี โอกาสได้ดูรายการมานาจารย์ใหญ่ก็ตอนแรกก็เฉยๆนะ ก็สวัสดีก็โอเคนะ ได้คุยกันถึงเราจะไม่ได้เห็นกัน แต่เราก็ยังโอเคนะ ทักทายคนนั้นสวัสดีแม่โสภาสบายดีไหมคนนู้นคนนี้เข้ามาก็พิมพ์ข้อความทักทายกันก็ดูเหมือนกับเราได้คุยกันเนาะ เหมือนกับเราไปนั่งในโบสถ์เนาะ แต่ว่าเราไม่เห็นตัวตน แต่ว่าเราคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มีความประทับใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรักษาโรคที่เน้นๆก็คือเฮ้ยมีการรักษาโรคด้วยเหรอ โอ้ก็เข้าทางแล้วสิ ก็เราก็อยากจะให้พี่น้องอธิษฐานเผื่ออยู่แล้วไง แล้วก็เข้ามาดูจุดนั้นแล้วก็อธิษฐานทุกวันเนาะกับอาจารย์ใหญ่นี่นะวางมือพออาจารย์ใหญ่ว่าวางมือจุดไหนก็วางมือทุกส่วนที่เจ็บแล้วก็อาจารย์ใหญ่จะอธิษฐานหลายหลายโรคเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนมือชาเท้าชาแม่ตัวนั้นแม่จะเป็นหมดเลยไงกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนก็เคยเป็นและมือชาเท้าชาก็มีโรคเบาหวานก็มีนิดนึงแล้วก็เนื้องอกเต้านมข้างซ้าย ทุกอย่างเลยอธิษฐานกับอาจารย์ใหญ่ทุกเช้าแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรเลย คือมือชาเท้าชาก็หายแต่ที่เน้นๆที่เนื้อเนี่ยมันหายไปเนี่ยก็คือมันเป็นหลักใหญ่ที่ว่ามันหายไปเลยหมอบอกให้ไปผ่าออกนะก็เน้นอยู่นั่นแหละคุณโสภาคุณไปผ่าออกนะถ้าไม่ผ่าแล้วจะกลายเป็นมะเร็งหมอบอกเนี่ยก็คุณมีเชื้อมะเร็งทำไมคุณไม่กลัวก็คือเน้นตรงนั้นน่ะ แล้วทีนี้แม่ก็วิ่งตรงไหนนะโควิดก็โควิดช่วงนั้นโควิดพอดีเลยมาเจออันเนี้ย แล้วโรงพยาบาลก็ปิดแล้วหมอก็ลงมาไม่ได้หมอก็อยู่กรุงเทพไงหมอรักษาแม่แล้วก็หมอบอกว่ามาไม่ได้แล้วนะแล้วแม่จะไปหาใครปรึกษาหมอที่ไหนก็ไม่ได้เราก็วางมือทุกวันวางมือรักษาโรคทุกวันแล้วก็ไปเจอหมอไม่กังวลใจเหมือนครั้งที่ว่าไม่เคยดูอธิษฐานวางมือก็คือวางใจในพระเจ้าเลยอะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกคงจะเป็นเหมือนที่ว่ารักษาหายนั่นแหละขอบคุณพระเจ้าไปหาหมอแล้วหมอบอกจริงๆด้วยหมอบอกว่าคุณโสภาก็ร่างกายปกติดีนะแล้วไม่มีเนื้อที่เต้านมแล้วนะแล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดแล้วแล้วก็เจอกันปีละครั้งละกันจากเจอ3 เดือนครั้ง หมอก็ทิ้งเลยหมอบอกว่าไม่มีความกังวลอะไรแล้วก็ไม่มีเนื้องอกแล้วไงก็ปีละครั้งแล้วกันก็ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
สวัสดีค่ะเมย์นะคะเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะคะที่โบสถ์ ซีเรียและก็ซาปัมนะคะก็ในวันนี้นะคะเมย์จะมาแบ่งปันพระพรนะคะที่ได้จากการฟังมานาจารย์ใหญ่นะคะก็ในทุกๆเช้าเนี่ย เมื่อเราตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะพี่น้องถ้าเราได้ฟังพระคำพระเจ้าตอนเช้าเลยอ่ะมันจะรู้สึกดีมันจะเป็นกำลังให้กับเรานะคะแล้วก็มานาจารย์ใหญ่เนี่ยเป็นคำตอบของเราทุกคนนะคะบางครั้งอ่ะ เราเองนะคะก็อ่านพระคัมภีร์บางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจในบางข้อหรือว่าบางตอนแต่ว่ามานาจารย์ใหญ่นะคะเป็นคำตอบสำหรับพวกเรานะคะที่ ท่านอาจารย์ใหญ่เนี่ยสามารถที่จะ แบ่งปันพระคำในข้อนั้นๆแล้วก็เป็นหัวเรื่องเป็น topic ที่เราจะสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะบางครั้งเราเจอกับปัญหาใช่ไหมคะปัญหาเนี่ยมีอย่างมากมายเช่นสุขภาพ การงานการเงินใช่ไหมคะปัญหาครอบครัวที่เราได้เผชิญอยู่นะคะแต่เมื่อเราฟังมานาจารย์ใหญ่เนี่ยเราจะได้กำลัง เราจะได้ข้อคิดแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรามีความเชื่อที่หนักแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะก็เมย์เชื่อว่านะคะการฟังมานาจารย์ใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับเราทุกคนนะคะไม่ใช่เพียงแค่ผู้นำแต่เป็น ที่สมาชิกทุกคนสามารถที่จะรับฟังได้ ฉะนั้นนะคะอยากจะขอให้หนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะที่เราจะมารับฟังพระพรดีๆนะคะในตอนเช้าทุกเช้า เพื่อที่เราจะรับกำลังนะคะพี่น้องสามารถอาจจะเสียบหูฟังของท่านก็ฟังในขณะท่านขับรถไปทำงานก็ได้นะคะสำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้สแกน QR code นะคะก็สามารถสแกน QR code ได้ที่มุมด้านซ้ายแล้วก็ในนั้นนะคะก็จะมี 18 บทนะคะคำเทศนาแล้วก็พระพรมากมายเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะเราสามารถนำสื่อนี้นะคะเป็นพระพรต่อตัวเองและสามารถส่งลิงก์ส่งเข้าไปในแชทส่วนตัวของเพื่อนเราได้ด้วยนะคะพี่น้องคะสามารถดูมานาจานใหญ่นะคะได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเวลา 9 โมงเช้านะคะพี่น้องก็ขอพระเจ้าอวยพระพรเราทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์